ค่ะด้วยเพลงสวัสดีนะคะ
อ่ะ
เด็กๆพอไหมคะ
พร้อม
พร้อม
เก่งมาก
นะคะ
เราเริ่มเพลงเลยนะคะคุณเฟิร์น
ค่ะ สวัสดีส
สวัส
วัสดี วันนี้เรามาพบกัน
กัน เธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อีกรอบนึงนะคะเด็กๆสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เด็กๆคะวันนี้กิจกรรมอะไรเอ่ยรู้ไหมคะเจมส์
ค่ะ
เดี๋ยวบาบา
อะไร
ได้ไหมครับ
ดนตรีบำบัด
อ่า ใช่นะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวคุณครูแนะนำตัวก่อนนะคะ
บาบา
ค่ะ
อ่า
ครูนิดนะคะ
อันนี้ครูเฟิร์นนะคะวันนี้เรามาทำกิจกรรมบำบัดนะคะดนตรีบำบัด
ดนตรีบำบัด ด้วยชื่อกิจกรรมที่ว่า
อาชีพในฝัน
มีใครมีอาชีพในฝันบ้างคะ น้องซันอยากเป็นอะไรเอ่ย
อยากเป็นอะไรคะ
ครู
อยากเป็นครู
ครู อ่า
น้องโอมล่ะคะ
น้องโอม
น้องโอมไม่ต้อง เขาถามมาน้อง
น้องโอมอยากเป็นอะไรครับ
น้องโอม
เปิดไมค์หน่อย
พูดก็ถาม
เปิดไมค์ไหมครับ
ถามเรา
ปิดไมค์ไว้ น่าจะปิดตรงนี้ โอเคนะคะ
เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยละกันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ
เริ่มกิจกรรม เรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะคุณเฟิร์น
ค่ะ
ด้วยเพลงอะไร
หากว่าเรากำลังสบายนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะ หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดดวงทุกข์ได้ใดทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดังห้าห้าหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดังห้าห้าหากว่าเรากำลังมีสุขหมดดวงทุกข์ได้ใดทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดังห้าห้าหากว่าเรากำลังสบายจง
สบาย
สะบัดมือพัน
สบายค่ะเด็กๆสบายให้ดู
สะบัดมือค่ะสะบัดมือหน่อย
สบายได้ไหม
เก่งมากค่ะหากว่าเรากำลังสบาย
สบายสะบัดมือพัน
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงสะบัดมือพัน
ทันไหมทันไหม
ทันไหมคะ
สันทันไหมคะ
ทันไหมคะทันค่ะ
ทำได้
งมาก
นะคะ
หลังจากที่เราเตรียมความพร้อม
กันแล้วนะคะก็
กันแล้วเนาะ
ทีนี้เพลงที่เราจะมา เรียนกันวันนี้ก็คืออาชีพในฝันนะคะครูก็เตรียมบทเพลง
ในฝันใช่
เข้ามานะคะให้กับเด็กๆนะคะ
มีท่าทาง
เดี๋ยวจะมีท่าทางประกอบเพลงนะคะ
ประกอบนะ ให้เด็กๆ เต้นตามคุณครู
ใช่แล้วเดี๋ยวครูจะมีคำถามด้วยนะ
ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง
ว่า
ให้นักเรียน ดูด้วยนะคะแล้วก็จำด้วยว่ามีอาชีพอะไรบ้างค่ะ
อืม
เริ่มเพลงกันเลยนะคะ ได้ยินไหมคะได้ยินเพลงไหมคะเด็กๆ
ได้ยินเสียงไหมคะ
เป็นเพื่อน
ตามคุณครูได้นะ
ตาม
จับเอว
ครูได้เลย
รักษาผู้ป่วยตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้ายชาวนาปลูกข้าวมากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วยตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้ายชาวนาปลูกข้าวมากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วยตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้ายชาวนาปลูกข้าวมากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
ทันไหมคะ โอ้เห็นน้องซันเต้นด้วยเก่งมากเลย
อีกสักรอบไหมน้องซัน
อีกสักรอบไหมคะ
สักรอบไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาอีกสักรอบนึงแล้วก็ให้
อีกสักรอบหนึ่งนะคะ
เด็กๆทายว่ามีอาชีพอะไรบ้าง
อะไรบ้างนะคะ อ่ะพร้อมนะคะเด็กๆ
ใส่เอวเลย
คุณหมอรักษาผู้ป่วยตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้ายชาวนาปลูกข้าวมากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
อ่า
จบกันแล้วเพลงอาชีพในฝันนะคะ
จบแล้วนะคะ อ่า
เด็กๆคะในเพลงนี้มีอาชีพกี่อาชีพ น้องซันรู้ไหมคะ
นะคะ ใครตอบได้ตอบเลยยกมือเลยตอบได้ไหมคะ
เจมรู้ไหม
มีอาชีพอะไรบ้างนะ
ใครตอบได้อาชีพที่หนึ่งอาชีพอะไรเอ่ย มีใครตอบได้ไหมเอ่ย น้องซันเปิดไมค์
เปิดไมค์เปิดไมค์นะคะลูก อ่ามีอาชีพอะไรบ้างครับ
มีชีพ มี
อ่า
อาชีพอะไร
หมอ
อะไรคะเมื่อกี้
น้องซันตอบอาชีพอะไรคะ
หมอ
มีคุณหมอเก่งมากค่ะ
อ๋อ เก่ง น้องก้อนอิฐน้องก้อนอิฐ
ตอนนี้ มีอาชีพอะไรบ้างครับเมื่อกี้เพื่อนตอบคุณหมอไปแล้ว
อยากกิน อยากกินกับกระเพาะ
ได้ยินเสียงคุณครูไหมครับ
อาชีพอะไรเอ่ย
ไม่ยินแล้วก็นี่ก็เปิดมาไม่เป็นครับพ่อ
ไม้ก้อนอิฐไม่ดังไม้ก้อนอิฐไม่ดังไม่เป็นไรค่ะ
น้องเจมส์
น้องเจมส์น้องเจมส์
มีอาชีพอะไรบ้างเอ่ยเมื่อกี้ที่เราเต้นกัน
เมื่อกี้เพื่อนตอบคุณหมอไปแล้ว
ตำรวจ
ตำรว
ตำรวจเก่งมาก
จเก่ง ที่สามอะไรเอ่ย
เดี๋ยวครูบอกใบ้ให้ก็ได้ที่เราต้องกินทุกวันน่ะอะไรเอ่ย อะไรคะ
ชาวนา ชาวนา
ชาวอะไรคะ
อะไร
ชาวอะไรลูก
โอมตอบได้ป่ะ
อาชีพชาวนา
อาชีพที่สี่อะไรคะครูเฟิร์น
อาชีพที่สี่
ทหาร
มีคุณหมอไปแล้วนะคะ
อ่า
มีอาชีพตำรวจไปแล้ว ชาวนาไปแล้ว อาชีพที่สี่อาชีพ ทหาร โอ้เก่งมากเลย อาชีพทหารนะครับ
เก่งมาก
ครับเก่งมากเลยนะคะ ก็เป็นอาชีพในฝันนะคะ ค่ะ
ก็ สำหรับกิจกรรมนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ก็กิจกรรมวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องอาชีพนะคะรู้จักชื่อของอาชีพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เด็กๆได้
เคลื่อนไหวตามจังหวะ
เคลื่อนไหว
ได้ออกกำลังกายนะคะ
เคลื่อนไหว
เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ
นะคะ ค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรอีกคะ มีใครเสริมไหมคะ
ได้เรียนรู้อะไรอีก
ได้ความสนุกสนานเนาะ
ใช่ค่ะ ฟังเพลงแล้วทำให้เราได้ ได้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน
คลายเครียดเนาะ
ได้ผ่อนคลายได้คลายเครียดนะคะ ค่ะ
ก็
ก็
สำหรับกิจกรรมวันนี้ดนตรีบำบัดนะคะ
วันนี้
ก็ขอจบ
จบ
กิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ
นี้นะคะ
ไว้พบ กันในครั้งหน้าเนาะ
กิจกรรม ครั้งหน้าใหม่นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคน
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย